คนรักบอยศิริชัย หอบเค้กเงินแสนเซอร์ไพรส์วันเกิด วันที่ 26 มิถุนายน 2567 เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 36 ปี ของหมอลำหนุ่มบอยศิริชัย และเป็นวันปิดฤดูกาลที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม งานนี้บ้านฮักแอนเอและบีบอยก็รวบรวมเงินแฟนคลับจะทำเป็นเค้กเงินก้อนโตสูง 15 ชั้น ตกแต่งสวยงามอลังการรวม 100,000 บาทไว้ให้ พร้อมบอกว่าบ้าน AB ยังคงเหนียวแน่น และอบอุ่นอยู่เสมอ วันเกิดบอสบอยปีนี้ นอกจากพวกเราจะรวมพลังบุญอันยิ่งใหญ่แล้ว เรายังคงนึกถึงหัวใจของบ้านเราอยู่เสมอ เงินจำนวนนี้จะเป็นเค้กเงินก้อนโต ช่อเงินช่อใหญ่มอบให้บอสบอยของพวกเราค่ะ แอดมินขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บอสด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยกันทั่วหน้า ขอให้ได้รับย้อนกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ ขอบคุณค่ะ นอกจากจะเป่าเค้กโชว์คอนเสิร์ตแล้ว บอสบอย ยังทำบุญถวายภัตตาหารเพลและบายศรีสู่ขวัญเป็นสิริมงคล แจกไข่ไก่ 15,000 ฟอง ข้าวสาร 500 กิโล ให้พี่น้องที่มาร่วมงานอีกด้วย